เอาเลยครับสำหรับท่านผู้ชมท่านใดที่ยังลังเลในการสมัครสมาชิกช่อง GOLFMINITV อยู่นะครับกลัวที่จะไม่คุ้มหรือกลัวที่จะไม่ได้เกมโปรตามที่หวังนะครับผมก็ดูจากอันนี้ได้นะครับผมอัปเดตเกมโปรทุกวันนะครับในกลุ่มนะครับผมแล้วล่าสุดนะครับมีน้องสมาชิกคนหนึ่งทักเข้ามาบอกว่าพี่มีเกมนี้ไหมพี่ก็ตอบเดี๋ยวนั้นเลยนะครับบอกว่ามีเดี๋ยวพี่ดูให้นะครับผมพี่ก็ทำการโปรให้เป็นที่เรียบร้อยเลยไม่ถึง10นาทีครับไม่ถึง5นาทีพี่โปรเสร็จเรียบร้อยแล้วครับแล้วก็นะครับส่งลิงก์ไปให้น้องเลยนะครับก็บอกขอบคุณครับนั่นแหละครับมันก็คุ้มประมาณนี้เลยครับ20 บาทนะครับผมก็ได้คุยกับพี่ด้วยนะครับแบบตอบเร็วทันใจจริงๆเลยนะครับผมถ้าใครกดสมัครแล้วทักเข้าเฟซมาด้วยนะครับผมหรือไม่ก็ทัก IG มาได้นะครับผมเดี๋ยวไม่ได้เข้ากลุ่มกันนะครับผมแล้วก็เนี่ยครับหรือถ้าไม่ทักพี่นะครับก็สามารถเข้าไปกดเข้าไปในช่องพี่นะครับแล้วกดคำว่าชุมชนนะครับจะมีโพสต์สำหรับสมาชิกอยู่นะครับสามารถสแกน QR code ได้เลยนะครับผมแล้วก็เข้ามาเป็นครอบครัวมินิทีวีด้วยกันนะครับบ๊ายบายครับผม
เอาเลยครับผมก็สวัสดีท่านผู้ชมด้วยนะครับ อยู่กันในช่อง GOLFMINITV นั่นเองนะครับผมก็ มีน้องคนนี้ขอเข้ามาโดยที่ส่งเงินมาให้ 40 บาทนั่นเองนะครับ ก็ต้องขอบคุณด้วยนะ ก็บอกขอนกน้ำฮูร่าหน่อยนะครับผมอ่ะ40 บาททั้งทีนะครับพี่รัดคิวให้เลยแล้วกันนะสำหรับเกมนกน้ำฮูร่าขอมาขนาดนี้ก็จัดให้เลยแล้วกันนะครับผมก็จะเป็นตัวเกมของมอดฝรั่งนั่นเองนะ จริงๆพี่อาจจะเคยแจกไปแล้วหรือเปล่าไม่รู้พี่จำไม่ได้นะครับ แต่ว่า ก็อ่ะปัจจุบันนี้ก็ต้องใช้ตัวนี้นะครับผมในการ ใช้นั่นเองนะอ่ะเดี๋ยวเปิดให้ดูเลยนะครับ สำหรับอันแรกเลเวล99นะครับผมไม่ต้องพูดถึงก็คือเลเวลตัวเรานั่นเองนะ ต่อไปนะครับผม Unlimit Pila นะครับเดี๋ยวมาเข้าตรงนี้ให้ดูเลย Unlimit Pila Coin นะครับผมก็คือลูกตานั่นเองนะ ไม่ใช่ไอ้ตรงพีล่าตรงนี้นะครับข้างบนอ่ะ ตรงสีเทาๆนะครับ แล้วก็Dragon Eye นะ เห็นไหมตอนแรกตอนเปิดยังไม่มีนะครับผม แล้วก็ Magic Dust ก็คือเพชรนั่นเองนะครับ Unlimited XP ก็คือเวลาไปเล่นนะครับผมจะได้เวลเยอะนั่นเองนะ แต่มันก็ไม่ค่อยช่วยอะไรหรอกนะครับ Free Upgrade นะครับผม การอัปเกรดก็คือสามารถทำได้นะ 99 Winning Chance นะครับผมก็คือ เล่นกับบอทก็คือชนะ 99%เลย นะครับ แล้วก็ Dragon เวล5นะครับสำหรับปลดล็อกโกคูนะครับผมเราเปิดไปเลยแล้วก็ Unlock Mythical Glory นะครับผม ก็คือ rank เราก็จะสูงสุดแล้วเห็นไหมโอ้โหโคตรโหดเลยนะครับ เพียงเราเปิดเราก็ rank สูงสุดแล้ว นี่เห็นไหมมันขึ้นมาแล้ว แล้วเราก็สามารถทำไก่โกคูได้ไหมตังเด้งแล้วนะครับผม โดยการที่เราจะทำไก่โกคูไก่ที่สุดยอดที่สุดในณตอนนี้นะครับผม เราต้องไปตีมังกรเวล5ก่อนนะครับ ถึงจะปลดล็อกนะ เดี๋ยวไปตีให้ดู ก่อนจะไปตีเราต้องซื้อ ทางด้านไก่ที่มันแบบโหดๆมาก่อน ต้องซื้อไก่ตึงๆมาก่อนนะครับผม อย่างเช่น ตัวนี้นะครับผมเกียร์4หรือ ตัวนี้ก็ได้นะครับ หรือไซตามะก็ได้นะครับ แต่แนะนำก็ ไซตามะดีกว่านะครับผมไซตามะก็ตีแรงนะครับ แล้วก็ตัวนี้นะครับผมก็แล้วแต่เดี๋ยวซื้อตัวนี้มาแล้วกัน โอเคผมกดไปแล้วมันเหมือนจะ มีโฆษณาเด้งเข้ามานะครับผมก็ดูโฆษณาเอาเองแล้วกันนะ เพราะว่าตัวนี้ไม่ได้ เขาเรียกว่าอะไรอ่ะไม่ได้เอาโฆษณาออกให้นะครับผมก็ต้องทำใจนิดนึงนะ ถ้าอยากได้ตัวอื่นนะครับก็สามารถคอมเมนต์ได้เลย เพราะว่าตัวนี้ก็เป็นตัวที่หาง่ายที่สุดแล้วนะครับผมก็เลยเอามาหาให้ก่อนนะครับผมคือตัวนี้สามารถเล่นได้ปกติเลย แนะนำให้ซื้อเป็นไก่ไซตามะคือง่ายสุดแล้วนะครับผม แล้วก็อัพให้เต็มไปเลยนะครับผม อัพแค่ attack อย่างเดียวก็ได้นะ ถ้ามีเวลานะครับ <coughs> แต่อัพแค่ attack ไม่ได้แล้วแบบนี้ เพราะว่ามันต้องอัพเวลด้วยไง โอ้อันนี้แย่เลยครับ อันนี้แย่เลย ต้องมานั่งอัพให้มันถึงเลเวล20ผมว่าลำบากนะครับ แต่ถ้าใครมีเวลาก็ ไปอัพเองกันได้นะครับ อัปเกรดไม่เสีย ทรัพยากรนะครับผม ต้องลองอัพกันเองนะครับผม เพราะว่าผมอาจจะไม่มีเวลาไปอัพขนาดนั้นนะ ประมาณนี้ จริงๆมันมีตัวดีกว่านี้ แต่ว่ามันเป็นตัวนานแล้วนะครับ ไม่รู้ว่ามันยังเล่นได้อยู่หรือเปล่านะครับผม เอาตัวนี้ไปแก้ขัดก่อนแล้วกันนะครับ เดี๋ยวผมลอง โหลดตัวนั้นดูว่ามันจะใช้ได้หรือเปล่า ตัวที่มันสามารถ อัพเวลได้ ดีกว่านี้นะครับผม โดยที่เราไม่ต้องมานั่งอัพทีละขั้นตอนแบบนี้นะ ผมคิดว่าเอาพลังโจมตีให้มันได้หลักแสนอะนะครับผม เพราะว่า มังกรเลเวล5มันโหดมาก เนี่ยแล้วผมต้องมานั่งอัพอย่างนี้ไม่ไหวนะครับผม ลองไปนั่งอัพกันเองนะครับ เมื่อเปิด เขาเรียกว่าอะไรอะ เมื่อเปิดอันนี้ครบหมดแล้วนะครับ แล้วก็เหลือแค่ ไปดู rank นะครับผมให้ rank มันขึ้น สูงสุดแล้วก็ ตีมังกรเลเวล5แค่นี้ครับ ก็จะได้ไก่โกคูมาแล้วนั่นเองนะ โอเค เดี๋ยวผมขออัพอีกสัก stat หนึ่งเดี๋ยวเราไปเล่นออนไลน์ให้ดูดีกว่าว่าจะใช้ได้หรือเปล่านะครับผม หรือว่าใครไม่อยากได้ไก่โกคูก็ สามารถไปอัพไก่ไอ้นี้ได้นะ ไก่ที่มันใช้เพชรอ่ะ อุ้ยกดผิด โอ้โห ผมกดผิดกะปี้ ฉันชื่อรชิต เป็นคนทำขนมปังอยู่อินเดียตอนนี้ฉันให้ยืม แต่5-6ฉันจะคืนให้คุณให้กับทุนฮะ ตกลง เน่เน่เน่ นี่ครับผมนี่เป็นไง999ด้วย ถ้าใครไม่อยากทำไก่โกคู ก็ทำไก่พวกลูกเจี๊ยบไซย่าแบบนี้ได้นะครับผม มีไม่จำกัดนะครับ สามารถเทได้เรื่อยๆเลยนะ นี่เห็นไหมได้เยอะด้วยครับ ปื๊ด ไม่กี่อันก็เต็มแล้วนะ แต่ว่ามันน่าจะใช้หลายวันอยู่กว่าจะฟักนะครับผม กว่าไก่จะฟักนะครับ โอเค ประมาณนี้สำหรับวิธีการเล่นคุณผู้ชมก็น่าจะรู้อยู่แล้วนะครับผมคลิปนี้ก็จะเอามาแจกให้ละกัน ผมขออัพครั้งสุดท้าย แต่ผมอยากได้พลังหมัดหลักแสนว่ะ Defense เพราะว่าในแรงนี่น่าจะโหดกันน่าดูนะครับ นี่ อันนี้น่าจะเป็นหลักแสนละ คลิปนี้ก็ดูแต่ผมอัพอย่างเดียวเนี่ยครับผม จริงๆมันก็อัพเห็นไหมมันอัพมันไม่ใช่ทรัพยากรอะไรเลยครับศูนย์คอสศูนย์เนี่ยเห็นไหม ถือว่าดีในระดับหนึ่งนะครับผมแต่ยังมีดีกว่านี้นะ แต่ว่าผมยังหาไม่ได้เลยนะครับ เพราะว่าตอนนี้เกมมันไม่ได้อัปเดตมานานแล้วนะครับผมมันก็เพิ่งอัปเดตมาเวอร์ชัน 8.1 นะครับ แต่จริงๆผมก็แจกไว้แล้วลองไปหาดูคลิปเก่าๆได้นะครับ แต่อันนี้ก็มีน้องขอเข้ามานะครับ ผมก็เลยมาทำให้หน่อยละกัน นะครับ ประมาณนี้ ถึงขั้นโดเนทให้40 บาทก็ต้อง ทำหน่อยแล้วล่ะนะครับ อ่ะลองดูก่อนโหเร็วเลือดมัน30 ล้านแล้วก็จะตีมันเข้านะครับ ก็แนะนำให้อัพถึงเลเวล20ก่อนแล้วค่อยมาตีมันแล้วกัน ปัก อ๋อโห นี่ขนาดตีหลักแสนนะเนี่ยยังลดแบบจึงนึง ป๊อก โอ้200,000โอเคผมจะไม่เล่นต่อ นะครับ เดี๋ยวไปเล่นออนไลน์ให้ดูเพราะว่า ตอนนี้ก็ ใกล้จะหมดเวลาแล้วนะครับผมโอ้โห ใกล้จะหมดเวลาของคลิปแล้ว โอเคครับ โอ้มีตังค์ให้400,000เลยเหรอพี่ชาย ตกลง โอเคครับ ได้เวลาลงแรงแล้ว ตอนนี้คนออนอยู่ที่ 1,700 เลยนะ โคตรเยอะนะครับผมเดี๋ยวไปดูกันว่าจะเป็นยังไงนะครับผมสำหรับ ไก่ของผม โอ้โห ต้องการเลเวล2อีกเจริญละ สงสัยจะไม่ได้ลงแรงโชว์นะครับผม สงสัยจะไม่ได้ลงแรงโชว์ครับ เล่นก่อน เดี๋ยว อันนี้คือไก่สี่ ปัง โป้ง นี่ครับก็ประมาณนี้ ถ้าใครมีเวลาก็สามารถทำไก่โกคูได้เลยนะครับผมแต่ว่าผมขี้เกียจต้องมานั่งอัพนะก็สำหรับใครมีเวลาก็ทำได้เลย แล้วก็สามารถลงแรงออนไลน์ได้ปกติเลยนะครับ ก็เดี๋ยวสำหรับคลิปนี้เอาไว้เท่านี้ก่อนแล้วกันเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าครับผมโฆษณาแม่งมาตลอดเลยเนี่ย
ไม่เธอได้ทุกอย่างก็ไม่ได้เป็นตัวจริงให้เธอได้ทุกสิ่งแต่เธอก็ทุกอย่างเธอก็ให้ฉัน move on เธอไม่ต้องฉันได้ไหม โอ้เธอไม่ต้องกลับมาอยากบอกกับเธอจริงจังเลยรักและ fuck you.